ต่อไปเราจะไปดูเรื่องที่สองเรื่องที่สองซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่แพ้เรื่องแรกเลยถ้าเราบอกว่าเรื่องแรกสำคัญการเรียงลำดับสำคัญโอ้โหเรื่องที่สองนี่คือสำคัญโคตรๆนั่นคือ การบวกลบ พหุนาม การบวกลบพหุนาม มันสำคัญถึงขั้นชะไหนหรอพี่ป๊อปถึงได้มาพูดว่ามันสำคัญขนาดนั้นโอ้โหน้อง ถ้าน้องเป็นเด็กที่เป็นเด็กม.ปลายแล้วได้ดูคลิปนี้อยู่ เด็กม.ปลายทุกคนพี่ป๊อปกล้าการันตีหนูคอมเมนต์ได้ให้น้องๆได้เลยว่ามันเจอในแทบทุกข้อในการทำโจทย์ ถ้าน้องไม่เจอน้องมาเหยียบหน้าพี่ป๊อปได้เลยเพราะฉะนั้นการบวกลบพหุนามนี่โคตรสำคัญแล้วการบวกลบพหุนามพี่ป๊อปพูดตั้งแต่คลิปแรกบอกว่า ถ้าน้องอยากจะได้พหุนามสิ่งที่น้องต้องได้คือบวกลบคูณหารอยู่ต้องได้ เทคนิคการเปิดวงเล็บเปิดแล้วถ้าลบอยู่ข้างหน้าเปิดแล้วเป็นยังไงบวกอยู่ข้างหน้าเปิดแล้วเป็นยังไงทุกอย่างต้องมาก่อนเพราะถ้าน้องได้ทุกอย่างเบสิกทุกอย่างที่พี่ป๊อปเรียงลำดับไว้บวกลบคูณหารจำนวนเต็มลบ ต่อด้วยสมการต่อด้วยเลขยกกำลังต่อด้วยพหุนามทุกอย่างเป็นไปตามลำดับน้องจะทำได้อย่างสวยงามไม่ต้องมานั่งสงสัยอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอย่าตัดอย่าลัดขั้นตอนเป็นไปตามลำดับการพัฒนาสมองของเด็กๆต้องเป็นไปตามลำดับอย่ากระโดดนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับอ่ะโอเคเรามาดูการบวกลบ พหุนามนะครับพี่ป๊อบยกตัวอย่าง สมมุติว่าเรามี เจ็ด เอ็กซ์ กำลังห้าบวก หก เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสามบวก เก้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะครับบวกด้วย หก เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปด เอ็กซ์ กำลังสามบวก เก้า เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบ เก้า สมมุติว่าเรามีเยอะขนาดนี้เวลาเรามีเยอะขนาดนี้ ถ้าน้องทำตรงๆถ้าน้องทำวิธีตรงวิธีตรงคือหนูต้องเปิดวงเล็บ คำว่าเปิดวงเล็บก็คืออะไรอ่ะนี่ไงบวกอยู่ข้างหน้าเปิดแล้วเหมือนเดิมก็คือล็อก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 บวกอยู่ข้างหน้าเปิดแล้วเหมือนเดิมก็คือล็อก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 ลงมา นี่คือถ้าทำตรงๆแต่ถ้าน้องบอกว่าเฮ้ยวันนี้เรามาด้วยเกมอีกเกมหนึ่ง เรารู้แล้วว่าตรงนี้มันเป็นบวก เวลาพี่ป๊อปสอนเด็กๆในพหุนามวิดีโอในคอร์สพหุนามวิดีโอสิ่งที่พี่ป๊อป train คืออะไรรู้ปะเราทำให้ดูก่อนเราทำให้ดูก่อนแล้วเราทำให้ดูเป็นสิบสิบข้อแต่ตรงนี้เราทำให้ดูเป็นสิบข้อไม่ได้นะเราทำให้ดูแค่ข้อเดียวแล้วเราเก็บหลักการเก็บหลักยึดว่าพี่ป๊อปคิดยังไงแล้วเอาไปประยุกต์ใช้กันเอาอ่ะทุกคนดูแป๊บนึงนะขออนุญาตดื่มน้ำ นี่สอนมาตั้งแต่เช้าแปดโมงครึ่งนี่ นี่สามทุ่มแล้ว ยังไม่หยุดเลย นะครับ อ่ะโอเคเด็กๆฟัง เราก็มาเริ่มก่อนอย่างที่บอกว่าการเรียงเราต้องเรียงดีกรีจากตัวสูงสุดไปต่ำสุดเพราะฉะนั้น มองครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นี่คือดีกรีศูนย์ แล้วก็สอง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์อ่ะโอเค ตอนนี้เรามี x ที่เป็นดีกรีห้าแล้วมีตัวเดียว มีตัวเดียวฉะนั้นจบลอกไปเลย จบไปเลยไม่ต้องคิดเยอะลอกไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นสีขาวตอบแล้วกันสวยดี ก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ กำลังห้าก็ตอบไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนี่ขาวเหมือนเสื้อต่อไปเรามาดูกำลังสี่กำลังสี่หนูดูเวลาหนูพูดให้หนูพูดประมาณนี้ดูนะหก หก บวก เก้า นี่นะหก บวก เก้า ได้สิบห้าตอบเลยครับ สิบห้า x กำลังสี่ นะครับบวก สิบห้า x กำลังสี่ ต่อไปครับ มาดูกำลังสามบ้างขีดไว้ขีดไว้ ลบห้า บวกด้วยลบแปดก็คือลบห้าลบอีกแปดอุ้ยวันนี้ติดนี้ห้าพรุ่งนี้ติดอีกแปดก็เป็นติดสิบสาม ก็จะเป็นลบสิบสาม x กำลังสาม เราต้องไปตามลำดับเราไปตามลำดับเดี๋ยวพี่ป๊อปขีดให้นิดนึงตัวนี้กำลังสี่ นะครับตัวนี้กำลังสาม ต่อไปกำลังสองจุดจุด จุดจุดอ่ะกำลังสองเก้าบวกหกเป็นสิบห้าก็ สิบห้า x กำลังสอง นะครับต่อไป ลบเจ็ด บวกด้วยลบห้าก็คือลบเจ็ดลบอีกห้าก็คือลบสิบสองก็ลบ สิบสอง x นี่ แล้วก็สุดท้ายคือตัวเลข จุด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 นี่หนึ่งบวกด้วยลบเก้าก็คือหนึ่งลบเก้า หนึ่งลบเก้าก็คือติดหนี้เก้าคืนเข้าไปหนึ่งก็เหลือลบแปดก็ตอบลบแปด จบนี่คือคำตอบ ทำแบบนี้ แต่น้องๆฟังพี่ป๊อปนะฟังพี่ป๊อปนะกว่าน้องจะบวกลบ บวกลบอย่างเงี้ยได้เนี่ยเวลาพี่ป๊อปฝึกเด็กในห้องซูมหรือวิดีโอก็ตามพี่ป๊อปไม่ได้ฝึกแค่นี้ ถ้ามาสอนแค่ข้อเดียวแล้วโอเคทุกคนจบฝันไปเถอะเรามีแบบฝึกหัดมากมายที่สอน เปิดให้ดูก็ได้เปิดให้ดูก็ได้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วไม่หวง ก็หวงก็หวงเอาถ้าถามว่าไม่หวงใช่ไหมก็ไม่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆก็คือเราก็ จัดแจงขึ้นมาเองนี่นะครับเอกสารประกอบการเรียนพหุนามเพิ่มเติมของพี่ป๊อปเวลาเราสอนในห้องคือเราสอนมากกว่านั้นเยอะน้องๆเราสอนถึงขั้นนี้ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองก็ตอบ สอง เอ็กซ์ ลบห้าบวกสามได้ลบสองก็ สอง เอ็กซ์ ลบสอง เราฝึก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 ไปแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ให้เด็กๆพูดน้องหลายคนอาจจะถามอุ้ยพี่ป๊อปแล้วสอนคอร์สวิดีโอพี่ป๊อปทำไงวะโอ้โหน้องๆเรามีวิธีของเราให้เขียนก่อนเนี่ยให้เขียนก่อนแล้วก็อะไรต่ออ่ะให้ทำเร็วๆให้เขียนเร็วๆให้ฝึกพูดปากเปล่าให้ฝึกพูดเร็วๆกว่าจะมาถึงช็อตสุดท้ายเราขยี้จนไม่รู้จะขยี้ยังไง ดูนะดูนะพี่ป๊อปบวกให้ดูนี่นะ สอง เอ็กซ์ ลบสอง สาม เอ็กซ์ ลบสาม เก้า เอ็กซ์ ลบเจ็ด สาม เอ็กซ์ ลบหก คือคือมันต้องมาได้แบบนี้เลยอ่ะอันนี้ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งน้องอาจจะแบบโหพี่ป๊อปคิดเร็วจังวะน้องครับมันคือการฝึกทุกอย่างมันคือการฝึก พี่ป๊อปพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วบอกว่าทุกอย่างมันคือการมันสำคัญตั้งแต่น้องเริ่มพูดเริ่มพูดตัวแปรเริ่มพูดเริ่มขยี้เริ่มฝึกตั้งแต่ลิ้นตั้งแต่เขียนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผลหมดเลย เพราะฉะนั้นการที่น้องจะเก่งพหุนามมันไม่ได้เกิดจากการที่พี่ป๊อปมาสอนข้อเดียวแล้วน้องบอกว่าเฮ้ยทำได้แล้วไม่จริง มันต้องฝึกพัฒนาแล้วน้องเห็นปะครับว่าเมื่อกี้พี่ป๊อปตอบโคตรเร็วเลยนั่นคือสิ่งที่น้องยังเหลือรูมหรือว่าพื้นที่ให้น้องพัฒนาได้อีกไกลมาก ยังพูดกับเด็กๆที่สอนซูมเลยว่าน้องๆครับน้องๆเนี่ยตอนนี้ทำไปนาทีครึ่งหนึ่งนาทีครึ่ง พี่ป๊อปทำยี่สิบวินาที น้องอ่ะยังเหลือพื้นที่ที่จะพัฒนาให้เท่ากับพี่ป๊อปอีกมากแต่พี่ป๊อปยี่สิบวิโอ้โหจะขึ้นไปสิบเก้านี่คือเกือบตายแทบจะไม่ได้หายใจแล้วแต่น้องๆยังเหลือพื้นที่พัฒนาเยอะมากเพราะฉะนั้นน้องยังต้องฝึกไปเรื่อยๆเชื่อพี่ป๊อปครับว่าทุกครั้งที่น้องฝึกน้องจะเก่งขึ้นเสมอ น้องจะเก่งขึ้นเสมอ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมลูกศิษย์พี่ป๊อปมันตอบกันปุ๊บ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 โอ้โหฝึกขยี้จนแทบตาย ถ้าเรียนคอร์สวิดีโอถ้าไม่ทำไม่ผ่านไม่ต้องเรียนต่อโหดมากนะครับอ่ะโอเคนี่คือการบวก โอเคนะน้องๆนี่คือการบวกเอกอ่ะ sorry บวกพหุนาม